สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับนานาวิดีโออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอป แอปอะไรนะ แอปค้นหาคันจินะครับ ใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่หรือว่าทำงานเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นอยู่ก็ลองโหลดมาใช้นะครับ วิดีโอตอนที่แล้วเราได้นำเสนอเกี่ยวกับแอปค้นหาคันจิที่เป็นของ iOS ไปแล้วครับแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของ Android นะครับ แอปนี้มีทั้งของ Android แล้วก็มีทั้งของ iOS นะครับ โหลดมาได้ได้เลย ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ แอปแอปคราวที่แล้วก็ฟรีเหมือนกันนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ชื่อ ชื่อแอปว่า ฮิสึจุนจิเทนนะครับ ลองหาใน App Store หรือว่าใครที่ใช้ของ Android ก็อะไรนะอ่า Store Play ใช่ไหม <laughs> จำไม่ได้แล้วไม่ไม่เคยใช้เหมือนกัน นี่เปิดออกมาหน้าตาก็จะเป็นออกมาตรงนี้เลย ก็ขีดเส้นตรงกลาง แล้วก็เราก็สามารถที่จะค้นหาคำจีได้เลย สมมุติจะหาคำว่าคำง่ายๆแล้วกัน ตัวไม่ใช่คำสิ คันจิตัวง่ายๆแล้วกัน นี่ ก็เขียนไปเลย แล้วก็คันจิที่เราค้นหาก็จะออกมา นี่ เราก็เลือกไป แล้วก็จะมีวิธีวิธีเขียนให้ด้วยลำดับลำดับการเขียน นี่นะครับ ย้อนกลับ นี่มีลำดับการเขียนให้ดูด้วย แล้วก็อ่านแบบคุงโยมิอ่านแบบองโยมิก็มีให้ด้วย แล้วมามาตรงหัวมุมนี้จะเป็นรายละเอียดของคันจินะครับ คันจินี้ตัวประกอบเป็นตัวคาวะนี่นะครับ ตัวพื้นฐานนะครับแล้วส่วนตรงนี้คืออะไรไม่แน่ใจขออภัยด้วย แล้วก็อยู่ในระดับ ระดับมอต้มมอต้นปีที่หนึ่งนะครับ อันนี้ อ่านคุงโยมิองโยมินะครับ อันนี้วิธีอ่าน ใช่ไหม ขออภัย ไม่ทราบเหมือนกัน ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวอย่างของคำศัพท์ ลองกลับไป ดูตัวอื่นก่อนนะครับ ลบ เสร็จแล้วก็ แอปนี้จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ดีนะครับ ตัวกับ ลองตัวยากๆดีกว่า อืม ตัวนี้ใครอ่านออกบ้าง สำหรับแอปนี้คือ เราจะเขียนสวยไม่สวยมันก็จะออกมา ได้ดีมาก คือ ตัวที่คล้ายๆก็จะออกมาหมดเลย แต่แอปที่นำเสนอไปเขาแล้วมันจะ เราจะต้องเขียนสวยๆ มันถึงจะออกมาถูกต้องครับ อืม ไม่ใช่ เราก็เลือกตัวที่เราจะค้นหานะครับ เหมือนจะไม่มี ก็ต้องเขียนใหม่ แล้วก็ เขียนสวยๆนะครับ ไง ไม่มีอีกเช่นเคย เอาใหม่ เขียนตัวโตๆนะครับ ช่างมันแล้วกัน สมมติตัวนี้แล้วกัน นี่ก็จะบอก มันก็จะ บอก จำนวนเส้นให้เรา ให้เราด้วย บอกว่ามีกี่เส้นกี่เส้น ลำดับ ลำดับการเขียนนะครับ ดูรายละเอียด ตรงนี้ คันจิที่ประกอบ อกับตัวนี้อ่าน อ่านว่าเนี่ย กงเบน กงเบน นะฮะ นี่ ลองตัวอื่น ตัวนี้ ดูรายละเอียดนี่ อันนี้ก็ ตัวข้างหน้าเนี่ย เห็นนี่ไหม คือตัวประกอบมันเนี่ย เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย คือตัวเนี้ยอ่านว่า ตัวกงเบงเนี่ย คันจิตัวนี้ประกอบไปด้วย เอาตัวนี้มาผสมกับตัวนี้นะครับ โอเค แอปนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็ตรงนี้ก็ พิมพ์ลงไป นี่ ถ้าเกิดว่าเรามีคำศัพท์คำใช้ใช้คำศัพท์ที่มี คันจิเยอะๆ แล้วไม่รู้เงี้ย ก็ มาพิมพ์ใส่ วิธีอ่านเงี้ย มันก็จะออกมา คำศัพท์นั้นๆออกมา คำอ่านให้เรานี้ โอเคก็ แอปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ เอ่อ อยากใช้ก็ลองโหลดมาใช้ได้นะครับ มีเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ เวอร์ชันที่ต้องซื้อ แต่เวอร์ชันฟรีก็ใช้ได้เยอะเลยนะครับ ก็ใครที่ ใช้ ทำงานอยู่ก็โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาแอปอะไรมานำเสนอก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชอบไม่ชอบก็อย่าลืมกด กดให้เราด้วยนะครับ จะได้นำไป ปรับปรุงในวิดีโอของเราต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ